ก็เป็น Open New Tab นะ New Tab ปุ๊บเราไฟล์ Save Image As ไปไว้ไหนไว้ในนี้ก็ได้เป็นอยุธยา เหมือนกันถ้าเราจะมาตัดเราก็แค่ไฟล์ new size 4.5 ไฟล์ไปเทส ใน เราจะย่อนี้ก็ได้ ย่อนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ ทดสอบดูอันเดียวกันนะ ก็ไม่มีอะไรมาปุ๊บเราก็กด <coughs> สร้างเหมือนเดิม แล้วก็มากด เนี่ย ก็เสร็จละ ก็คือไปดาวน์โหลดไฟล์ที่เราจะมาพิมพ์เท่านั้นเองนี่เพียงแต่ว่า <coughs> มันต้องแต่งรูปให้เป็นสมมติว่าถ้ารูปเนี้ยดูได้ไหมมันไม่ละเอียดเนาะ เราต้องไปที่ Photoshop นิดนึงที่โปรแกรม ตัวนี้ ปรับไซส์ให้มันใหญ่หรือไม่งั้นเราต้องมาเลือกรูปให้มันใหญ่นิดนึง เนี่ยการปรับรูปก็ไม่มีอะไรก็ เปิดไฟล์ Open ใน Library ใน Picture ในตัวอยุธยานิดนึง ผมสอนแค่ปรับไซส์อย่างเดียวพอนะอย่างนั้นเดี๋ยวหลายอย่างก็เดี๋ยวยังงงเข้ามา Image Size แล้วก็ ตรงเจนนี้เป็น300นะเอาตรงนี้เอาเป็นแค่10 เซนก็พอ โอเค แล้วก็เซฟไป ไฟล์ เซฟ เดี๋ยวมาดูที่ตรงนี้ ขอนิดนึงก่อน เดี๋ยวผมอยากไปลิงก์รูปนี้มา เนี่ยภาพจะคมขึ้น นี่คือวิธีการปรับไซส์ คือให้ปรับก่อนที่เราจะดึงรูปมาครับ เดี๋ยวลองพิมพ์ ไซส์เล็กเดี๋ยวลอง จริง 10 15โอเค พิมพ์